สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ช.วัชรพลนะครับ วันนี้พาผู้ชมมารับชมเจ้าเล็กพริกขี้หนูครับ SANY SY สามสิบห้า ยู อันนี้เป็นตู้แอร์ครับคุณผู้ชม ก็วางระบบสายไฟครับ เป็นงานของการไฟฟ้านะครับนี่เออเอาเจ้าเล็กพริกขี้หนูครับ ขนาดสามตันครึ่งนะค่อนข้างลมคุณผู้ชมช่วงนี้นะ มันเป็นเอ่อเป็นหน้าฝนนะครับ เป็นพายุแล้ววางระบงระบบสายไฟนะครับ ลอดใต้ถนนแต่เป็นปุ้งกีสี่ฟันครับ ขนาด ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง ลูกบาศก์เมตรนะโอ้ รถเล็กครับ แพลนกล้องตามไม่ทัน ค่อนข้างไวเลยทีเดียว <laughs> สามห้าอยู่น้ำหนักตัวอยู่ที่ สามจุดแปด ตันนะคุณผู้ชมนะ สามตันแปดนะครับคันนี้นี่ ถ้าเป็น ถ้าเป็นห้องเก๋งแบบธรรมดาก็ สามจุดห้า ตันครับ คันนี้เป็นตู้แอร์ ตู้แอร์ก็จะหนักเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ สองร้อยกว่ากิโลกรัม สามร้อยกิโลกรัมครับ สามจุดแปด ตัน ใช้เป็นเครื่องยนต์สามสูบครับสามสูบของยันมานะเครื่องยนต์ยันมา เครื่องเดียวกันละครับกับวิดีโอสามห้านะ เครื่องยนต์สามสูบ ยี่สิบสี่จุดสี่ แรงม้าครับหรือว่าตีไปเลย ยี่สิบสี่ แรงม้าครึ่ง อันนี้ก็เป็นตูดสั้นครับเป็นแบบ Zero Tail Swing เขาใช้ roller สี่ตัว carrier หนึ่งตัวนะครับนี่ใบ track ก็อยู่ที่สามสิบเซน ใบ track หนึ่งฟุตครับสามสิบเซน SANY ก็จะมีลายแยกลาย piping มาจากโรงงานครับ คันนี้ หนึ่งพันสามร้อย ชั่วโมงครับคุณผู้ชมครับ ใช้งานมาก็ ยังไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นนะครับ โอ้ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวชมเขาดันไหมนี่ อ่ะ เดี๋ยวชมเจ้าตัวเล็กดันหน่อยครับคุณผู้ชมครับ อืมไม่รู้ว่าจะดันไหมในคนขับค่อนข้าง safe ตัวเดือน <laughs> อ๋อเห็นรถเล็กๆแบบนี้แต่ว่าพลังในการเดินของเขานี่ ถือว่าไม่ธรรมดานะครับคุณผู้ชม อ้าวนี่นะครับงานดัน <laughs> ช่วงนี้ชอวัชรพลก็จะเจองานดันเยอะครับ งานใช้แรง อเนกประสงค์มากครับผู้ชม กดได้ดันได้นะ ซื้อไปใช้งานไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ก็ขอบคุณครับขอบคุณทางทีมงานมากๆเลยนะครับขอบคุณพี่คนขับด้วยนะครับที่อนุญาตและว่าเอื้อเฟื้อให้ทางชอวัชรพลเข้ามาถ่ายทำคลิปได้นะครับ โอ้จัดเต็มไปเหมือนกันนะครับนี่ <laughs> จัดเต็มไปดีเหมือนกัน โหมดในการขับเคลื่อนใช้เป็นโหมดประหยัดครับคุณผู้ชมครับโหมดธรรมดาเลย งานเบาๆ เออลืมบอกไปครับผมก็ จำผิด ตัว SANY ไม่ใช้ carrier ครับใช้ roller ทางด้านบนแล้วก็ด้านล่างเลยนะด้านบนหนึ่งตัวด้านล่างสี่ตัวนะครับ ถือว่าทำงานได้ครบจบในคันเดียวได้เลยครับนี่ ขุดวางท่อวางสายไฟแล้วก็ใช้การเกรดกลบได้เลย ออกรถเล็กมาก็ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีงานครับมีงานแน่นอนก็เป็นงาน งานของรถเล็กนี่แหละ งานวางท่อวางระบบระบายน้ำหรือว่าวางพวก ระบบสายไฟทุกวันนี้ระบบสายไฟก็เริ่มวางใต้ ใต้ดินกันเยอะขึ้นนะคุณผู้ชมนะ ระบบสายฟงสายไฟทุกวันนี้ก็ลอดผ่านใต้ดินหมดแล้วครับเพื่อความสวยงาม อ่ะ ก็น่าจะเสร็จแล้วครับดินหมดแล้ว ก็ย้ายฝั่งไป ท่อไอเสียเล็กๆครับ <laughs> เอาเราก็รับชมกันต่อคลิปหน้า อี พี หน้าแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด See First หรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องชอวัชรพลด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆตอนที่ช่องอัพคลิปลงนะครับสำหรับวันนี้ผมแล้วก็เจ้าเล็กพริกขี้หนู SANY SY สามห้า ยู ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาละครับ